แม้โลกการลงทุนจะขึ้นชื่อว่าไม่แน่นอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้มันแน่นอนก็คือวินัยการลงทุน วันนี้มาอัปเดตสภาวะการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังมีอะไรต้องสนใจ ต้องรู้โอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหนไปกับ Phongthorn TV อัปเดตประจำไตรมาสสั้นๆครับผม ในวันหยุดยาวแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆกำลังดู Phongthorn TV อยู่อัปเดตสภาวะการลงทุนไปด้วยกันเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นนักลงทุนตัวจริงเลยนะฮะที่แบบว่าทุ่มเทให้การลงทุนสำเร็จในระยะยาวได้จริงๆนะครับหลังจากที่มีแฟนคลับนะครับหลังไมค์มาบอกว่าวันเสาร์ไม่ลงคลิปเหรอเนี่ยทำไมต้องไปดูซีรีส์นะครับก็ลองลุกขึ้นมาทำคลิปเพื่อนำเสนอข้อมูลการลงทุนอย่างต่อเนื่องและมีวินัยนะครับแม้โลกจะไม่แน่นอนแต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือพฤติกรรมของเราเนาะวันนี้นะครับผม Phongthorn TV นะครับก็มีพอร์ตการลงทุนทุกไตรมาสนะครับที่จะอัปเดตจริงๆก็ทำมาประมาณ 3 ปีแล้วล่ะ DCA ไปเรื่อยๆนะครับเดือนละ 15,000 ทุกวันที่ 21 นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูผลกันว่าเติบโตไปเป็นยังไงบ้างท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและความผันผวนที่เกิดขึ้นจาก Tariff ทั้งหมดของคุณ Trump นะจะมีการปรับพอร์ตอย่างไร แนวโน้มการลงทุนปัจจัยบวกปัจจัยกดดัน แล้วก็โอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ และถ้าฟังไปเกิดมีคำถามเกิดข้อสงสัย หรือว่าจะถามเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปจอยห้อง Phongthorn TV Open Chat ได้นะครับก็จะมีเพื่อนๆน่ารักน่ารักคอยนำเสนอข้อมูลการลงทุนให้อย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยถ้ามีโอกาสถ้าตอบทันนะก็จะเข้าไปช่วยกันตอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนแอบขี้อายนะแบบถามในคนแบบ 2-3 พันคนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบเดี๋ยวจะดูไม่ดีหรือเปล่านะครับก็สามารถแอดไลน์ตัว Phongthorn TV Official เข้ามาได้นะครับพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยบางทีอาจจะข้อมูลเปลี่ยนแปลงรวดเร็วติดตามไม่ทันครับสามารถแวะไปติดตามผมได้ทุกเช้านะครับ 8:30 นจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันที่ตลาดเปิดกับรายการ The Short List ที่ช่อง YouTube Leaf Capital นะครับก็รับรองว่าครบถ้วนทั้งวันหยุดแล้วก็วันทำงานแน่นอนนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าพอร์ตการลงทุนของผมเองเนี่ยเพื่อเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายเกษียณ 10 ล้าน ตอนวันอายุประมาณสัก 55-60 ตรงนี้นะฮะทำไม่เลิกทำงานไปซะก่อนนะครับน่าจะเดินทางเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจนไหมและลงทุนในกองอะไรบ้างเติบโตกันอีท่าไหนนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับแน่นอนนะครับตัว SCB E-Class นะครับก็ไปเช็คมาล่าสุดก็กองทุนยังอยู่จำนวนเท่าเดิมนะครับนี้พอร์ตหลักๆก็จะยังอยู่กับ Develop Market แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นเทคโนโลยี แล้วก็บางส่วนที่จะเป็นตัวจีนนะที่ผมเองก็แอบชอบเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ก็ไม่แน่นะตอนนี้ผมติดตามสถานการณ์นะก็มีหลาย paper เนาะงาน research หลายอันเริ่มสนใจมาที่ฝั่งที่เป็นเอเชียเหนือนะครับที่มีเทคโนโลยีที่อาจจะมีเงินไหลกระสะพัดออกมาจากสหรัฐบ้างนะครับในวันที่โลกของการแข่งขันโดยเฉพาะด้านนวัตกรรมเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับและถ้ามีความคืบหน้าใดๆเนี่ยผมก็จะรีบเอามาอัปเดตเช่นสมมุติว่าเราย้ายไปอยู่ใน ETF กันไหมเราย้ายไปอยู่ใน DR กันไหมนะฮะตอนนี้ที่แบบน่าสนใจเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นปรับเปลี่ยนกันไปตรงนั้นได้แต่ว่าระยะทางการลงทุนตรงนี้นะครับอีกประมาณ 20 ปีเนี่ยเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆติดตามช่อง Phongthorn TV นะ Subscribe เดินทางไปด้วยกันเนี่ยก็น่าจะมีเป้าหมายเกษียณที่ถ้าไม่รวยไปกว่าผมนะฮะก็น่าจะสำเร็จพอๆกันนะครับแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ถึงแม้จะใช้ตัว SCB E-Class เนี่ยแต่ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่ประการใดนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการลงทุนแม้จะใช้บลจอื่นก็ตามนะครับก็ดูสถานการณ์การลงทุนปัจจัยแล้วก็เดินตามกับการจัดพอร์ตนะสัดส่วนที่น่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับไปกันต่อเลยครับสำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะประมาณช่วงเดือนวาเลนไทน์นะ15 กุมภาพันธ์นะครับก็มีการ สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยไอ้จุดที่หุ้นทำ new high นะจุดที่หุ้นแบบดีสุดๆเลยนะคือช่วงวันที่15พอดีเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยหุ้นก็ปุ๊บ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 มาเพราะว่ามีเรื่องอะไรครับมันมีเรื่องของ tariff ที่คุณ Trump จะเริ่มทำประมาณเดือนเมษาเนาะต้นๆนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือมีปัจจัยเข้ามากดดันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พอร์ตตอนที่เราดูกันคราวที่แล้วเนี่ยเป็นพอร์ตน่าจะดีที่สุดแล้วในช่วงตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็บวกกันไปประมาณนึงนะครับนำโดยตัว S&P 500 นำโดยตัวหุ้นยุโรปเนาะแล้วก็มีตัวSCB Inno นะครับที่เป็นกองคุณเคที่นะคุณป้าเคที่ผสมกองอื่นอีกนิดนึงประมาณ1ใน3นะครับก็ผลตอบแทนก็บวกมาประมาณ 15% นะครับแต่ตรงนี้ก็ปัจจุบันเรามาดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะครับคราวที่แล้วนะผมมีบอกว่าเฮ้ยเรามีปรับพอร์ตนะครับโดยมีการลดจาก S&P 500 ไปอยู่ในหุ้นกลุ่มที่เป็นรัสเซลพันนะครับกลุ่มที่เป็นตัวกลางตัวเล็กที่มีสายเติบโตบ้างนะครับในกอง SCB USA นะครับแล้วก็มีการลดหุ้นยุโรปนะที่มีแนวโน้มว่าเอ้ยราคาสะท้อนพอสมควรแล้วในเรื่องของมาตรการกระตุ้นในเรื่องของสงครามยุตินะของยูเครนรัสเซียนะหรือว่าเรื่องของที่แบบจะมีการลดมาตรการการแบบว่าขอกู้เพื่อแบบอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นนะครับก็มองว่าสะท้อนในราคาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเข้าไปเพิ่มใน China Tech ที่มีความร้อนแรงมีความคืบหน้าในเรื่องของพัฒนานวัตกรรมเข้ามานะครับว่าจะปรับพอร์ตแบบนั้นนะครับแต่ต้องสารภาพกับเพื่อนๆเลยนะฮะว่าลืมปรับฮะ ลืมปรับนะฮะบอกว่าก็เลยบอกว่าเป็นการทดสอบแล้วกันนะแถสีข้างแดงกันไปข้างหนึ่งนะครับบอกว่าเฮ้ยเรามาลองลืมปรับพอร์ตกันดูนะครับว่าถ้าเกิด3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้พูดไปก็อายไปนะว่าไม่ได้ขยับพอร์ตเนี่ยนะไอตัว DCA ด้วยนะแล้วก็ตัวพอร์ตตั้งต้นด้วยนะผลกระทบมันเป็นยังไงนะครับก็พบว่าอะไรครับพบว่าเอ้ยไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะแต่ส่วนที่ปรับเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ 15% 20% ของพอร์ตนะครับที่เคลื่อนไหวย้ายไปมานะครับแล้วก็ยังอยู่ในสหรัฐส่วนที่อยู่ในจีนเนี่ยก็เพิ่มไม่ได้มากนะครับด้านท้ายเนี่ยเป็นผลตอบแทนที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่างานยุ่งจนลืมไปจริงๆนะฮะแต่ว่าผลกระทบของการไม่ได้ปรับพอร์ตเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเพราะว่ามีทั้งตัวที่บวกและตัวที่ลบท่ามกลางความผันผวนของเรื่อง tariff นะครับเช่นเราบอกเราจะลด S&P 500นะแล้วก็ไปเพิ่มตัวที่เป็นหุ้นจีนใช่ไหมแล้วเราก็จะไปลดตัวยุโรปแล้วก็จะไปตัวที่บวกอยู่ใน RS พันเนาะอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่ามีตัวบวกและตัวลบนะครับที่สลับกันมาเนี่ยก็สุดท้ายเนี่ยก็ถัวๆกันออกมาเป็นเจ้านะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันได้อย่างหนึ่งแหละว่าการจัดพอร์ตนะถ้าจัด asset allocation ถูกต้องนะครับแต่ว่าอาจจะลืมปรับไปบางส่วนบางช่วงเวลาเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเวลาแค่ 3 เดือนตรงนี้ผลกระทบก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับขอเพียงแค่ว่าเรารู้ว่าสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงก็คือหุ้นเนี่ยควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ควรจะมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยๆลงทุนไปตามมุมมองของเราก็ไม่น่าจะเสียหายนะครับถ้าผมอายุประมาณนี้นะครับยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยลงทุนได้แบบหุ้น 100% นะครับขอแค่ไม่ออกมาเป็นเงินสดเนี่ยนะครับจะอยู่ DM ประเทศไหนเนี่ย3เดือนไม่ต่างกันมากนะครับเราไปดูกันต่อครับว่าไม่ต่างเนี่ยไม่ต่างยังไงนะครับ3เดือนที่ผ่านมานะครับถ้าดูราคาปลายทางเนี่ยก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเพราะว่าตัวหุ้นโลกเองบวก 0.02 นะครับหุ้นสหรัฐเองลบแค่ประมาณ 3% นะครับจะมีต่างอยู่บ้างก็ตรง tech จีนกับหุ้นไทยนะแล้วก็อินเดียนะครับซึ่งตรงนี้เรากระจายความเสี่ยงรอไว้ตามโอกาสการเติบโตอยู่แล้วนะครับไอตัวด้านล่างนะ DCA เนี่ยคือจุดที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะเผื่ออยากจะจินตนาการไปด้วยกันว่าเฮ้ยลงทุนแบบ DCA ในช่วงตลาดผันผวนเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับก็มีบางส่วนที่ต้นทุนก็สูงบางส่วนก็ต้นทุนต่ำหลังจากตัว Tariff ก กระทบตลาดลงมาแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มามีการซื้อเพิ่มเข้าให้นะครับตรงนี้เองมันผมว่ามันดูทรงแล้วมันก็ทำให้เราบางเงินบางก้อนของเราสามารถได้ต้นทุนที่ต่ำได้นะครับเช่นก้อนนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเน้นวินัยเป็นหลักนะครับช่วงตลาดขาลงนะที่มีเรื่องของ tariff เข้ามาเนี่ยช่วงประมาณต้นเดือน4นะครับก็มีเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่มีความผันผวนมากๆในหุ้นกลุ่ม tech ก็เช่นเดียวกันนะก็มีตัวที่เป็นบิตคอยนะที่จริงๆเล็งไว้ตั้งแต่ 3 เดือนก่อนแล้วนะครับแต่เสียดายไม่ได้ปรับเข้าในช่วงนั้นครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ลงทุนอยู่ในหุ้นนะครับด้านบนอินเดียครับชิลๆสวยๆเลยนะฮะเดินผ่าน tariff นี่เหมือนเดินผ่านสวนดอกไม้อย่างไงอย่างนั้นเลยนะฮะฉันไม่ได้มีการพึ่งพาการส่งออกไปที่สหรัฐขนาดนั้นในขณะเดียวกันฉันก็มีพันธมิตรที่ดีสัมพันธภาพที่ดีกับประเทศพัฒนาแล้วรวมถึงจีนด้วยนะครับก็ทำให้เรื่องของ tariff เนี่ยส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆเนี่ยแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับเผอิญว่าเรามีถืออินเดียอยู่ซะด้วยก็เลยชิลๆผ่านไปสวยๆไม่กังวลมากนะครับถ้าดูเป็น year to date นะครับพบว่าหุ้นนอกสหรัฐนะครับยังคงสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรโซนนะหุ้น tech จีนนะครับหุ้นโลกนะอินเดีย A share นะครับทั้งหลายทั้งแหล่ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยผลตอบแทนดีกว่า NASDAQ ดีกว่า S&P 500 และก็ดีกว่ากลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดด้วยนะฮะหุ้นเล็กหุ้นไทยไม่ต้องพูดถึงด้านล่างนะฮะรักษาระดับได้ดีเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ต้นปี tech จีนกำลังดูทรงจะเริ่มเสียแชมป์นะเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยกันในครึ่งปีหลังนะว่าเราจะเลือกลงทุนในกลุ่มไหนต่อจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับพอร์ตปัจจุบันนะครับหลังจาก tariff ก็คือ Update มาเมื่อวันศุกร์ที่ 30 มานี่เลยนะฮะปรากฏว่าผลตอบแทนเนี่ยก็หายไปประมาณหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผลขาดทุนอยู่ประมาณ 5% นะครับแพ้ดัชนีไปประมาณ 1% กว่าๆนะครับด้านบนผมทำตัวอย่างเป็นตัวเปรียบเทียบมาให้นะว่ากองทุนที่เราเคยลงทุนไปไม่ว่า Asia ex Japan นะครับ Global Quality Semiconductor RS พันที่ยังไม่ได้เข้านะกลุ่มที่เป็นหุ้น value อย่าง PGF เวียดนาม Healthcare นะครับมีผลตอบแทนในช่วงเวลาเดียวกันแตกต่างอย่างไรเผื่อเพื่อนๆแบบเอ้ยถ้าฉันไปลงไอเดียนั้นถ้าฉันไปลงธีมการลงทุนนี้เนี่ยผลตอบแทนจะแตกต่างอย่างไรนะครับก็ลอง list มาให้ดูว่าที่น่าสนใจหรืออยู่ในสายตานะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมการแพทย์นะครับที่ผมไปดูไส้ในมาแล้วนะครับก็มี United Health เนี่ยประมาณเกือบ 10% นะครับก็ทำให้ผลตอบแทนของกอง Healthcare ทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบไปตามๆกันเพราะว่า UNH ตัวนี้ก็เป็นหุ้น Healthcare ที่ตัวใหญ่ที่สุดนะเกือบจะใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะครับที่อยู่ในพอร์ตกองทุนประเภท Healthcare เกือบจะทุกกองนะครับก็ได้รับผลกระทบกันไปพอดีว่าเราปรับออกไปแล้วตั้งแต่2ไตรมาสที่แล้วนะครับก็หลุดรอดมาได้นะฮะส่วนที่อยู่ในพอร์ตนะครับก็ยังสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็จะมีแรงกดดันในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีอินเดียแหละที่ชนะนะครับแล้วก็มียุโรปที่ชิลๆผ่านไปได้ประมาณหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กหรือหุ้น tech เนี่ยได้รับผลกระทบในเชิงลบค่อนข้างมากนะครับพบว่าปัจจุบันนี้นะฮะลงทุนมา DCA มาเกือบ3 ปีกว่าๆเนี่ยนะครับก็ต้นทุนอยู่ 625,000 นะครับปัจจุบันโตไปประมาณ 56,000 นะครับแล้วก็ผลตอบแทนรวมนะประมาณเกือบ 9% นะครับย่อลงมาจาก 15% เมื่อไตรมาสที่แล้วเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากเพราะว่ายังเน้น DCA ต่อนะครับถ้าตลาดฟื้นตัวได้ก็เชื่อได้ว่าต้นทุนต่ำๆที่เราเก็บสะสมมาเนี่ยก็น่าจะสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตได้นะครับแล้วก็มุมมองนะครับหุ้นไทยสุดท้ายนะครับจาก Bloomberg Consensus นะครับผมไปสำรวจมาเฉลี่ยมานะคนที่ให้เป้าหมายเนี่ย3เดือนล่าสุดนะครับ upside นะครับอยู่สูงถึง 17%ใน 1 ปีข้างหน้านะครับแต่เอาสารภาพตามตรงยังไม่เห็นปัจจัยที่สนับสนุนตรงนี้ชัดเจนมากนักนะครับนอกเหนือจากว่าถ้า tariff เนี่ยจะสามารถผ่อนคลายได้สามารถยกเลิกได้บางส่วนเนี่ยหุ้นไทยก็น่าจะมี upside กลับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ถือหุ้นไทยนะครับ upside ยังมี target price ยังใช้ได้ แต่ว่ารอปัจจัยสนับสนุนหรือว่าลดความกังวลลงก็น่าจะไปต่อได้บางส่วนนะครับไปกันต่อนะครับกับผลตอบแทนนะของกองทุน Phongthorn TV นะเรียกว่ากองทุนได้ไหมได้แล้วกันนะกองทุนเกษียณนะ Phongthorn TV นะครับก็ปัจจุบันก็เดินหน้ามีการผลตอบแทนลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นขาดทุนกำไรมาประมาณ 56,000นะครับปัจจุบันก็เกือบ 700,000 แล้วนะครับก็เอาใจช่วยตัวเองแล้วกันนะให้สามารถปรับพอร์ตแล้วก็ enjoy กับการเติบโตในรอบหน้าของเศรษฐกิจฟื้นได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป ส่วนสีเทานี่คือเงินต้นนะส่วนสีส้มนี่คือตัวผลตอบแทนที่ทำได้จริงนะครับก็ประมาณ 8% เกือบ 9% นะครับไปกันต่อนะครับตรวจการบ้านนะเช่นเคยนะครับเป็นธรรมเนียมนิยมนะครับที่ว่า 3 เดือนที่แล้วมองอะไรไว้ และมีอะไรถูกมีอะไรผิดบ้างนะครับอะไรที่ถูกเนี่ยผมจะใส่เป็นสีเขียวไว้นะครับอะไรที่ยังผลยังไม่ออกสีเหลืองอะไรที่ออกมาแล้วผิดเนี่ยเป็นสีแดงนะครับถ้าเขียวเยอะๆแปลว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะสถานการณ์ tariff นะครับและนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยชัดเจนมากขึ้นชัดเจนไหมชัดเจนนะมองว่าไม่สุดโต่งนะครับโดยเฉพาะจีนนะครับแต่ต้องมีผลกระทบเชิงลบแน่นอนนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยตัว tariff เนี่ย 1.5% 3% effective rate นะครับตอนสมัยทรัมป์ 1.0 แต่ปัจจุบันนี้ต่อให้ลดจีนลงมาจาก 145 เหลือ 30 แล้วเนี่ยแล้วก็ลดยูโรโซนลงมาเหลือประมาณบวกลบ 20 นะครับก็ยังจะทำให้ตัวอัตรากำแพงภาษีที่แท้จริงเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 15-17% ซึ่งสูงกว่าเดิมถึง 5-6 เท่านะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อเงินเฟ้อต่อค่าครองชีพและอัตรากำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับต้องรอดูกันไปในไตรมาส 2 และ 3 จากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับดอกเบี้ยสหรัฐลงได้กลางปีนะครับอันนี้ผลยังไม่ออกแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสนะเดือน 6 เดือน 7 ก็ยังถือเป็นกลางปีอยู่นะครับตอนนี้ล่าสุดก็คือลดได้ประมาณ 2 ครั้งคือข่าวที่ดีที่สุดนะครับครั้งแรกคือประมาณเดือน 9 และครั้งที่ 2 คือประมาณเดือน 12 นะครับแต่ว่าถ้าอย่างแย่สุดเลยนะครับอย่างบางเจ้าที่มองไว้อย่าง Morgan Stanley เนี่ยมองไปที่เดือน 3 ปีหน้าเลยนะครับการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับตลาดตราสารหนี้นะควรจะเลิกกังวลเงินเฟ้อได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือถูกต้องตามควรนะครับเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยตัว 10 ปี 30 ปีเนี่ยทยอยปรับตัวลงมาเรียบร้อยแล้วส่วนคู่ค้านะครับจีนอินเดียคาดว่าจะเอาตัวรอดได้รอดไหมรอดนะครับส่วนยุโรปน่าจะลำบากหน่อยลำบากไหมลำบากนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยโดนขู่จะกลับไปขึ้น tariff อีกแล้วนะฮะแต่ถึงแม้การเจรจาคู่ค้าจะลำบากนะครับแต่เขามีไม้ตายอยู่ก็คือการลดดอกเบี้ยของ ECB นะครับที่รออยู่ข้างหน้าอีกประมาณ 2-3 ครั้งภายในปีนี้นะครับก็น่าจะพอช่วยให้เกิดการลงทุนที่น่าสนใจมีการกระตุ้นนะครับผ่อนคลายมากขึ้นนะครับภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับไม่ชะลอตัวแรงนะครับไม่ recession อันนี้ถูกต้องนะครับยกเว้นคุณทรัมป์จะขึ้นภาษีแบบสุดโต่งนะครับซึ่งไม่ได้ขึ้นจริงนะครับ US ดอลลาร์แข็งค่าและเริ่มอ่อนได้ปลายปีนะครับอันนี้ผิดไปแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ US ดอลลาร์เป็นอ่อนค่านะครับก็เกิดจากความไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อมั่นในสินทรัพย์ที่เป็น US ดอลลาร์นะครับแต่ว่าอาจจะเริ่มอ่อนได้ในปลายปีนะครับอันนี้ก็คือไม่เกิดขึ้นนะว่ามันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดนะครับหนำซ้ำผมยังเชื่อว่าทองจะต้องลงนะครับเพราะว่าความชัดเจนจะต้องมากขึ้นนะอ้าวโอเคความชัดเจนก็มากขึ้นนะครับความผันผวนเริ่มลดลงแล้วแต่ทองเองก็ยังเดินหน้าต่อนะเข้าใกล้ 3,400 เหรียญนะครับน้ำมันน่าสนใจลงทุนมากกว่าอันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับยังอยู่แถวๆ60บวกลบอยู่ตรงนั้นนะฮะเชื่อว่าหุ้นกระจายตัวนะครับไปกลุ่มกลางกลุ่มเล็กบ้างนะครับยี่ดูผลตอบแทนนะหุ้นเล็กลงมาเกือบ 10% นะครับอันนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่หวังว่าจะยังเกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับถ้าเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาฟื้นตัวได้นะครับบิตคอยยังมองไม่เห็นปัจจัยสนับสนุนใหม่นะครับปีนี้อาจจะทรงๆนะครับที่ไหนได้ขึ้นไปทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดเยอะครับเพราะตอนนั้นที่ดูเนี่ยอยู่ประมาณแสนเหรียญนะครับก็อาจจะขึ้นประมาณ 6-7% ก็พอรับได้ไม่ผิดผิดแต่ไม่ผิดเยอะเนาะนะครับเศรษฐกิจนะครับอยากให้ฟื้นนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนนะครับ tech จีนสามารถสู้กลับได้ปัจจุบันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะนอกเหนือจากตัว DeepSeek ที่อัปเดตตัวล่าสุดออกมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาในตลาดมากมายนักนะครับหุ้น tech จีนยังลงอยู่นะครับหุ้นไทย 1,300 ถึง 1,500 นะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเป้าหมายในความฝันหรือเปล่านะหรืออนาคตอันไกลโพ้นนะครับยังไม่เกิดขึ้นนะครับยังวนเวียนอยู่แถว 1,100 1,200 แถวแถวนี้อยู่นะครับก็มีหลายอย่างที่ถูกมีหลายอย่างที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วบางอย่างเนี่ยก็ดูทรงจะไม่น่าจะได้เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็เอาบทเรียนตรงนี้นะฮะไปใช้ปรับพอร์ตแล้วก็มองอนาคตต่อไปนะครับไปดูปัจจัยการลงทุนกันบ้างครับอัปเดตแบบไวๆนะครับว่าผมสรุปมาให้ทั้งเดือนนะฮะว่าการลงทุนจากตรงนี้เป็นต้นไปมีอะไรที่แบบดูดีขึ้นบ้างและมีแนวโน้มจะแย่ลงบ้างนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนนะอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีที่สุดแล้วก็ล่าที่สุดแล้วล่ะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตัว Consumer Confidence Index ของชาวสหรัฐนะครับที่เชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้ขยายตัวได้นะครับเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะไปต่อได้และเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนด้วยผู้บริโภคการบริโภคนะครับก่อนหน้านี้มา 4-5 เดือนนะครับตัวความเชื่อมั่นตรงนี้ปรับตัวลงเรื่อยมานะครับแต่เดือนล่าสุดเนี่ยผลออกมาแล้วนะว่าชาวประชาชนสหรัฐเนี่ยนะครับผู้บริโภคที่เป็นแบบแกนหลักสำคัญของการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเป็นเส้นชันขึ้นมาแบบนี้นะถ้าการบริโภคยังอยู่นะครับแล้วก็ภาษีตัว Tariff เนี่ยทำให้เงินเฟ้อไม่ได้ขึ้นมากเนี่ยมีมุมมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะชะลอตัวแต่ไม่รุนแรงเหมือนเดิมและน่าจะฟื้นได้เร็วกว่าที่เราคาดกันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าออกมาพลิกโผเลยทีเดียวสำหรับความเชื่อมั่นดัชนีตัวนี้นะครับออกมาฟื้นตัวรวดเร็วมากๆเลยนะครับต้องรอดูนะครับว่าตัวความเชื่อมั่นที่เป็นมุมมองในอนาคตเนี่ยจะค่อยๆสะท้อนในตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆที่อยู่ด้านบนเร็วสักแค่ไหนนะครับไปกันต่อนะครับจีนค่อยๆดีขึ้นนะครับถ้าพูดถึงความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยจีนเองก็เป็นเรื่องที่แบบว่ากดดันตลาดมา 3-5 ปีแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับค่อยๆดูดีขึ้นนะครับเป็นผลมาจากว่าตัวราคาบ้านเนี่ยค่อยๆฟื้นขึ้นได้นะครับเพราะว่าเป็นความมั่งคั่งกว่า 63% นะครับเพื่อนๆ 63% นะไม่ได้ดูผิดนะครับชาวจีนเนี่ยมีเงิน100 บาทนะครับ63 บาทอยู่ในบ้านอยู่ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ถ้าราคาบ้านใหม่ฟื้นตัวขึ้นได้ราคาบ้านปัจจุบันที่นั่งอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มความมั่งคั่งที่สูงขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นและพร้อมจะเดินออกมาบริโภคใช้จ่ายกันมากขึ้นนะครับตัวนี้มีเงินพร้อมใช้แต่ขอความมั่นใจเพิ่มเติมนะครับถ้ามาเมื่อไหร่ฉันพร้อมจะซัดนะครับด้านขวามือนะครับเป็นตัวที่ลดดอกเบี้ยมาเรื่อยนะครับสำหรับตัวจีนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่อยๆส่งผลดีต่อการเติบโตการขยายตัวของเงินกู้แล้วนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นในการทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมองว่าเป็น bottom out แล้วเรียบร้อยนะก็พอมองได้นะครับเศรษฐกิจจีนค่อยๆมาความมั่นใจค่อยๆมาจากนโยบายกระตุ้นที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงที่ผ่านมานะอะไรเอ่ยที่ทำให้ US ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็พากันเทสินทรัพย์พันธบัตรเทขายหุ้นดอลลาร์ก็อ่อนค่านะครับนั่นก็คือการเติบโตที่ชะลอตัวลงของสหรัฐครับตั้งแต่ประกาศทำ tariff นะไม่ใช่ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายแน่นอนตั้งแต่ tariff ประกาศออกมานะครับมุมมองความเชื่อมั่นการเติบโตความน่าเชื่อถือเนี่ยก็พุ่งลงใต้อย่างทีเดียวนะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวที่ค่าเงินก็อ่อนแอไปด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องไม่ลืมว่าตอนนี้ภาวะปัจจุบันมันไม่ได้เป็นภาวะปกตินะถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยเงินจะไหลเข้าสหรัฐดอลลาร์จะแข็งแต่ปัจจุบันนี้ความไม่มั่นใจความไม่แน่นอนของนโยบายคุณทรัมป์เนี่ยมันทำให้เกิดภาวะที่ค่อนข้างไม่ปกตินะครับด้านขวามือคือภาวะปกตินะครับที่บอกว่าดอกเบี้ยนะครับที่แท้จริงนะครับ real interest rate นะครับก็คือเอาตัวดอกเบี้ยนโยบายหรือดอกเบี้ยในตลาดนี่แหละลบด้วยเงินเฟ้อถ้าส่วนต่างตรงนี้ยิ่งเยอะเงินยิ่งไหลเข้าดอลลาร์ยิ่งแข็งนะครับดอกเบี้ยนโยบายเพื่อนๆว่าจะลงเร็วไหมนะครับถ้าดูทรงที่ฟังมาสักครู่เนี่ยไม่น่าจะได้ลงเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนตัวด้านบนเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับหรือลงก็ลงไม่มากในช่วง 6-12 เดือนจากตรงนี้นะครับส่วนตัวด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆติดตามสภาวะอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลงไหมฮะชะลอตัวลงนะครับไปเรื่อยๆเริ่มเข้าสู่เป้าหมายเฟดที่ 2% มากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอตัวบนอยู่คงที่ตัวล่างค่อยๆลดลงเนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยที่แท้จริงค่อยๆเพิ่มขึ้นน่าจะเป็นปัจจัยที่ดึงเงินเข้าสหรัฐนะครับและทำให้ US ดอลลาร์มีความแข็งค่ามากยิ่งขึ้นอันนี้ผมก็เลยมีมุมมองว่าจากตรงนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยดอลลาร์น่าจะมีแนวโน้มแข็งค่ามากขึ้นนะครับถ้าคนเริ่มมองเห็นส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนี้มากขึ้น flow ก็จะไหลเข้านะครับประกอบกับภาวะเศรษฐกิจถ้าคุณทรัมป์ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยการจะให้อภัยกันได้ไหมว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ชะลอรุนแรงขนาดนั้นหุ้นก็อาจจะค่อยๆมีดูทรงที่ดีมากขึ้นในสายตานักลงทุนก็เป็นได้นะครับผลประกอบการ Q1 นะครับ 2025 ที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่รวมผลกระทบของตัว Tariff ที่จะเกิดขึ้นประมาณปลายไตรมาส1ต้นไตรมาส 2 จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะแต่สหรัฐเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหุ้นเป็นกลุ่มบริษัทเป็นตลาดที่มีอัตรากำไรสูงที่สุดนะครับก็คือสีเขียวด้านขวามือนะครับข้อมูลจาก BlackRock นะครับอันนี้คือมองไปข้างหน้า 12 เดือนแล้วนะ forward earning นะครับแล้วก็จับมาหารด้วยเซลล์นะครับก็จะพบว่าอัตรา profit margin เนี่ยของสหรัฐยังอยู่ในระดับที่สูงจนเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับหุ้นโลกถ้าเทียบกับหุ้นยุโรปนะครับหรือว่าโลกที่ไม่รวมสหรัฐนะครับก็ถือว่าการเลือกสหรัฐเพียงประเทศเดียวน่าจะเป็นการเลือกลงทุนในบริษัทที่มีอัตรากำไรสูงที่สุดจากตรงนี้เป็นต้นไป 12 เดือนข้างหน้านะครับมาดูด้านล่างกันบ้างครับบอกว่ามีข่าวแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่านโยบายที่ไม่แน่นอนเกี่ยวกับ tariff เนี่ยทำให้เหล่า CEO ผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่เนี่ยเริ่มมีความกังวลว่าถ้าฉันสั่งของไปตอนนี้ ถ้าฉันลงทุนตอนนี้ไปอยู่ผิดประเทศผิดที่นะครับ supply chain ผิดสายเนี่ยอาจจะทำให้ฉันมีต้นทุนของสินค้าบริการในอนาคตเนี่ยสูงไปอีกพักใหญ่ ๆ หรือเปล่านะครับก็เลยมีการชะลอการตัดสินใจอยู่พอสมควรนะครับตรงนี้มันทำให้สะท้อนออกมาว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยความมั่นใจของ CEO ปรับลดลง และก็มีความกังวลว่าเศรษฐกิจอาจจะถดถอยรุนแรงได้นะซึ่งตรงนี้ผมมองว่าน่าจะค่อยๆ สะท้อนออกมานะครับไปในทางเดียวกับตัว consumer confidence นะครับอาจจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของ tariff เนี่ยพอโดนเรื่องศาลโดนเรื่องของการแบบเฮ้ยมันขัดกับบทบาทหน้าที่ทำเกินขอบเขตนะครับก็น่าจะเบาลงน่าจะไม่รุนแรงไปกว่าตรงนี้แล้วนะครับพัฒนาการจะค่อยๆดีขึ้น อย่างที่เราคุยกันมาตลอดตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาว่าจุดที่เป็น liberation day เนี่ยคือจุดที่แย่ที่สุดของ tariff แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของปัจจัยการลงทุนที่เป็นแบบ top down นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองว่าตรงนี้เฮ้ยพูดเร็วจังมีคำถามเพิ่มเติมนะอยากจะรู้สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์ Subscribe ช่อง Phongthorn TV ก็จะขอบคุณมากนะครับหรือว่าเช่นเคยนะถ้าอยากจะถามต่ออยากจะแบบว่าไลฟ์ <laughs> อยากจะพูดคุยแบบสดๆนะครับก็เข้าไปที่ห้อง Phongthorn TV Open Chat สแกน QR ตรงนี้หรือกดในลิงก์ description ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับไปกันต่อครับกับ bottom up กันบ้างว่า แล้วมุมมองจากข้างล่างขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแม้ราคาหุ้นในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาจะมีความผันผวนนะแต่แนวโน้มนะครับมุมมองของนักวิเคราะห์ที่มองเข้าไปที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐในจีนหรือว่าทั้งโลกนะครับยังอยู่ในโซนของการเติบโตนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงถึงขั้นว่าจะเป็นแบบฟุบหดตัวหรือว่าจะกลับไปอยู่ในโซนที่เป็นขาดทุนแต่อย่างใดนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนนะพื้นฐานกำไรในมุมมองของนักวิเคราะห์ fund manager นะครับยังอยู่ในโซนที่แบบสามารถเติบโตได้ จะมีสะดุดบ้างจะมีปรับตัวลดลงบ้างในแต่ละช่วงนะครับแต่ถ้าดูเส้นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยแบบด้วยสายตาเลยมีทรงออกไปทางเป็นขยายตัวมากกว่านะครับโดยนำโดยครับสีน้ำเงินเข้มก็คือ emerging market นะครับหุ้นในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับหรือจะเป็นหุ้นโลกนะครับแต่ว่าสหรัฐเองนะครับอยู่ในโหมดที่แบบว่าเหยียบเท้าตัวเองนะขึ้น tariff มาตัวเองเงินเฟ้อขึ้นสูงเฉยนะครับแถมผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มีความไม่มั่นใจมากขึ้นเงินไหลออกสินทรัพย์โดนเทขายนะครับก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับไม่เห็นบ่อยนะไม่เห็นบ่อยนะในกราฟใดๆก็ตามที่เป็นสายเติบโตสายเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วสหรัฐอยู่ล่างๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับอันนี้ชี้เป้านิดนึงนะฮะกันต่อนะครับราคาล่ะน่าสนใจไหมก็ต้องยอมรับว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยแพงเป็นปกตินะครับเขาไม่เคยถูกนะครับถูกก็ถูกแป๊บเดียวนะครับส่วนหุ้นนอกสหรัฐนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นชาวยุโรปนะหรือ emerging market นะครับถ้าดูจุดสีเหลืองนะก็คือภาวะปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโดยเปรียบเทียบ PE ratio แล้วถือว่าถูกกว่าหุ้นสหรัฐแทบจะทุกภูมิภาคนะครับแต่ว่ายังอยู่ในโซนที่แอบแพงกว่าค่าเฉลี่ยตัวเองเล็กน้อยนะครับคำถามของเพื่อนๆตอนนี้ก็คือว่ามันคุ้มไหมที่จะกระจายการลงทุนมาที่กลุ่มประเทศอื่นๆบ้างนะครับอันนี้ก็อยู่ที่วิธีการจัดพอร์ตแล้วแหละส่วนผมเองส่วนพอร์ต อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะมองว่าสหรัฐยังเป็น core หลักๆละเป็นแก่นหลักๆแหละแต่ว่าประเทศอื่นเราก็ต้องมีในแง่ของการเติบโตที่จะขึ้นมาแข่งขันได้เนาะในแง่ธีมต่างๆ ในแง่ของภูมิภาคต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ดูซิว่ามันไม่เคยถูกหรอกหุ้นสหรัฐนะครับแต่ถ้าจะกระจายไปลงประเทศอื่นๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่ในโซนที่ถูกขนาดนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็นำ valuation มาฝากกันสำหรับคนที่อยากจะจัดพอร์ตหลายๆภูมิภาคนะครับ4กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่จะได้ประโยชน์มองไปข้างหน้ากันบ้างนะครับหลังจากเราดูปัจจัย macro มหภาคนะเราดู bottom up เราดู valuation นะครับแล้วก็มาดูว่าจากตรงนี้ไปอะไรจะ work บ้างนะฮะ4กลุ่มที่จะคุยเรื่อง deregulation นะครับถ้าคุณ Trump บอกโอเค tariff จบเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเริ่มกระตุ้นจะเริ่มผ่อนคลายจะเริ่มปลดกฎเกณฑ์ต่างๆที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยในสหรัฐ great again เนี่ยก็มี4กลุ่มที่จะได้ประโยชน์นะครับนั่นคือ financial กับคริปโตนะฮะ AI semiconductor ตัว LNG นะก๊าซธรรมชาติเหลวนะแล้วก็เรื่องของนิวเคลียร์นะครับแล้วก็ biotech สี่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะได้ประโยชน์นะครับจากการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนสนับสนุนนะครับหรือว่าทำให้การประกอบธุรกิจเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งบางกลุ่มเนี่ยก็ได้ประโยชน์ไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวคริปโตนะครับ Financial นี่รอ Basel 3 End Game นะครับตัว AI Semiconductor รอปลดล็อกให้คุณเจนเซ่นหวงสามารถส่งชิปไปขายจีนได้ก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับรวมถึงเงินทุนสนับสนุนดึงมาจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลางแบบนี้นะครับแล้วก็นิวเคลียร์เนี่ยไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ LNG กำลังรอ Oil and Gas Baby Pump Baby Pump ตรงนั้นอยู่นะครับ Biotech ค่อยๆได้มาทีละนิดนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นตัวที่รอนานที่สุดก็เป็นไปได้นะครับอันนี้4กลุ่มเริ่มค่อยๆเห็นผลและโอกาสการลงทุนก็อยู่แถวๆนี้นะฮะมาถึงจุดนี้นะครับเราดูเรื่องของการตรวจการบ้านเนาะดูปัจจัยการลงทุนนะครับทั้ง top down แล้วก็ bottom up แล้วก็โอกาสการเติบโตที่เป็นการลงทุนในอนาคตนะครับถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถสมัครตัว Membership นะครับ Phongthorn TV Angel Supporter ใน QR ตรงนี้นะครับเดือนละ150 บาทเลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้วนะครับเพื่อให้คอนเทนต์แบบนี้สามารถดำเนินต่อไปได้และได้มีกำลังใจในการทำ Paper Research ดีๆสรุปมาให้เพื่อนๆฟังทุกสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับไปต่อกันที่ปัจจัยการลงทุนกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีปัจจัยบวกปัจจัยลบโอกาสการลงทุนตรงไหนบ้างนะครับใน3เดือนข้างหน้าลุ้นเศรษฐกิจชะลอเบาๆแผนกระตุ้นทั่วโลกเริ่มเห็นผลและตามสุดท้ายด้วยสหรัฐอเมริกานะครับปัจจัยบวกนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับผลของ Tariff นะครับคาดว่าไม่รุนแรงในแง่ของเศรษฐกิจต้นทุนการเงินไม่สูงขึ้นมากมีมุมมองที่ดีขึ้นทั้งหุ้นในและนอกสหรัฐครับดีกันทั่วโลก global trade น่าจะกลับมาขยายตัวได้นะครับแล้วก็ต้นทุนการประกอบธุรกิจทั่วโลกไม่สูงเท่าตอนที่ทำ Tariff แบบเต็ม steam นะครับคาดว่าจีนจะค่อยๆฟื้นได้จากมาตรการกระตุ้นที่เริ่มเห็นผลผ่านความเชื่อมั่นผู้บริโภคและราคาบ้านใหม่ถ้าสหรัฐมาแล้วจีนมาแล้วนะครับก็น่าจะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับยุโรปเองน่าจะไปต่อได้นะครับแต่ว่าไม่ร้อนแรงมากนะครับเพราะว่าเรื่องของความขัดแย้งกันเองภายในภูมิภาคนะสรุปจะเอายังไง Tariff จะทำกลุ่มไหนประเทศใดนะครับจะกระตุ้นตรงไหนบ้างและใครจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะก็น่าจะยังเป็นเรื่องที่ทำให้ไปได้แต่ไปได้ไม่เร็วมากนะครับถ้า Tariff ทำได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับศาลสั่งให้หยุดก่อนชั่วคราวอย่างนี้เป็นต้นนะเงินเฟ้อไม่ร้อนแรงดอกเบี้ยก็น่าจะค่อยๆเริ่มลงได้ เป็นประโยชน์กับหุ้นกลาง หุ้นเล็ก หุ้น tech และก็สายเติบโตทั้งหมดนะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ Financial Real Estate เหล่านี้ก็น่าจะค่อยๆ ฟื้นตัวได้นะครับ และถ้า tariff ไม่สุดโต่งมากนะครับ เงินเฟ้อก็ไม่ร้อนแรงสหรัฐเองก็น่าจะได้รับผลกระทบในเชิงบวกนะครับ เพราะว่าเดิมทีก็แบบโอ้โหต้นทุนสูงขึ้นนะ ค่าครองชีพสูงขึ้น เศรษฐกิจชะลอการบริโภคชะลอ แต่ถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะค่อยๆ เริ่มไปคุยเรื่องของการลดภาษีหรือการ deregulation ลดกฎเกณฑ์ในการประกอบธุรกิจทำให้มันง่ายมากยิ่งขึ้น ผมพูดถึงเมื่อสักครู่มานะครับใน 4 กลุ่มดังกล่าวนะครับ ถ้าสามารถหาข้อตกลงได้นะครับ แล้วก็เห็นแนวโน้มเห็นวันที่ในการเริ่มใช้สักก่อนจบเดือน 6 เนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับตลาดหุ้นเนาะกำไรอาจจะมีชะลอบ้างนะครับในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ผลกระทบจาก tariff ผลกระทบจากการชะลอการตัดสินใจของเหล่า CEO ผู้ประกอบการทั้งหลายแหละนะแต่สุดท้ายว่าเชื่อนะครับว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยน่าจะปรับตัวได้นะครับมีคำอยู่คำหนึ่งนะบอกว่า tariff เนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกครับว่ามันจะขึ้นไปสูงแค่ไหนนะครับสนใจแค่ว่าจะรู้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเหล่าผู้ประกอบการ supply chain ทั่วโลกจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนั้นได้นะครับเหมือนในช่วงทรัมป์ 1.0 ที่ผ่านมานะครับมาดูปัจจัยลบกันบ้างครับบอกว่าเก็บ tariff ได้น้อย อาจจะทำให้การผลักดันนโยบายในสหรัฐนะครับของคุณทรัมป์เนี่ยทำได้ยากหรือทำได้น้อยนะครับผ่านออกมาได้จำนวนไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าการใช้เงินเยอะๆเนี่ยก็เป็นการเพิ่มหนี้สหรัฐจะกดดันปัจจัยการเติบโตในอนาคตได้อีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีมาตรการกระตุ้นแบบแพ็คใหญ่มากๆแต่อย่างน้อยเนี่ย tariff ไม่ทำให้เศรษฐกิจชะลอแบบรุนแรงนะครับเศรษฐกิจในช่วงกลางปีนะครับมีแนวโน้มชะลอตัวนะครับต่อจากไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับถ้าการว่างงานยังไม่เพิ่มขึ้นสูงมากมายนักเนี่ยนะครับเชื่อว่าจะฟื้นได้ในปลายปีนะครับแต่ผมเองส่วนตัวก็คิดว่าต่อให้การว่างงานปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเฟดเองก็มีท่าไม้ตายรออยู่แล้วนะครับนั่นคือการลดดอกเบี้ยนะเพราะตอนนี้เงินเฟ้อกำลังเข้าเป้านะแต่การว่างงานเนี่ยไม่ยอมดีดให้ลดดอกเบี้ยสักทีนะครับถ้าดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมว่าคุณโจโรมเองก็คงไม่รอช้านะครับเพราะรอมานานแล้วอยากจะจบงานตัวเองสักทีนะทั้ง2เป้าหมายนะครับราคาหุ้นนะครับต้องยอมรับว่าค่อนข้างแพงอย่างที่คุยกันไปในสไลด์หน้าก่อนนะบนแนวโน้มเศรษฐกิจที่ดูไม่ค่อยดีนัก ไม่สดใสนักในช่วงกลางกลางปีแบบนี้นะครับอาจจะมีการลงปรับฐานแบบเบาๆเกิดขึ้นได้ ไม่ได้บอกว่าจะไปขาขึ้นเขียวอย่างเดียวนะครับความไม่แน่นอนความชะลอตัวยังมีรออยู่ตรงประมาณกลางปีแบบนี้นะฮะความไม่แน่นอนของคุณทรัมป์นะครับต้องขอร้องนะฮะว่าต้องไม่สร้างประเด็นใหม่ๆ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยหมดความเชื่อมั่น หมดความน่าเชื่อถือในสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสหรัฐเท่านั้นถึงจะเติบโตได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าสหรัฐไม่ดีทั่วโลกก็มีแนวโน้มจะไปต่อลำบากเหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ทำอะไรพลาดท่าเสียทีไปเนี่ยตัว US ดอลลาร์ก็น่าจะกลับมาแข็งค่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นได้พอสมควรนะครับโอกาสการลงทุนตรงไหนฮะ3เดือนจากตรงนี้นะครับมองเป็นอย่างนี้เลยฮะ US ดอลลาร์แข็งนะครับ bond yield ปรับลดลงหุ้นอย่างน้อย develop market นะครับขึ้นเล็กน้อย GDP ดีขึ้นในปลายปีนะกลางปีอาจจะมีชะลอตัวแน่นอน อันนี้ต้องยอมรับนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่นักลงทุนจะมองไปข้างหน้า 6 เดือนนะเพราะฉะนั้นถ้าชะลอกลางปีปลายปีถ้าฟื้นได้ผมว่าหุ้นน่าจะพอรับสิ่งนี้ได้นะครับทองคำลงน้ำมันขึ้น กลุ่มไหนครับ ลงทุนในหุ้น Tech Healthcare Financial นะครับ Develop Market เยี่ยมยอด Emerging Market ขอเป็นกลุ่มที่มีเทคโนโลยีนะครับ อันนี้น่าจะ ครบถ้วนนะเป็น format ใหม่ที่ผมปรับมาจากของเดิมนะของเดิมอาจจะดูปนๆนะข่าวดีข่าวไม่ดีแล้วก็โอกาสการลงทุนนะครับแต่ผมแยกมาแบบนี้น่าจะทำให้การตรวจการบ้านไตรมาสหน้าเนี่ยชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้นสำหรับเพื่อนๆทุกคนเวลานำไปใช้นะครับสุดท้ายนะครับปรับพอร์ตอีท่าไหนไหมครับก็ต้อง confirm นะครับว่ามุมมองเดิมนะฮะมุมมองเดิมเนี่ยที่ยังไม่ได้ปรับไปก่อนหน้านี้ที่ทดสอบกันไปแบบแถๆเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ายัง confirm นะครับมุมมองสัดส่วนการลงทุนปัจจุบันนี้เหมาะสมกับการลงทุนในช่วง 3 เดือนข้างหน้าโดยเฉพาะนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงแบบผมนะฮะมีการกระจายลงทุนทั่วโลกบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมและก็เน้นการเติบโตที่สอดคล้องไปกับนโยบายการกระตุ้นทั่วโลกนะครับผมคิดว่าตรงนี้ยังคงสามารถที่จะไปได้ต่อและคราวนี้รับรองว่าจะไม่พลาดนะฮะจะปรับพอร์ตเข้าแน่นอนนะครับโดยเฉพาะกอง SCB USA ที่เป็น Russell 1000เนี่ยช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาดีกว่าตัว Russell 2,000 มากๆนะครับก็เป็นมุมมองที่ผมเชื่อว่าน่าจะค่อยๆสะท้อนในการขยายตลาดจากตัวใหญ่มากๆมาตัวกลางตัวเล็กและก็ตัวที่มีเทคโนโลยีในวันที่ดอกเบี้ยกำลังปรับลดลงได้นะครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก็ติดตาม Phongthorn TV e-class ปรับพอร์ตทุกไตรมาสไปนะครับจะนำไปใช้บางส่วนจะนำไปใช้ทั้งหมดนะครับเชื่อแน่ว่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับถึงจุดๆนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยรบกวนฟังถึงจุดนี้นะขอสติ๊กเกอร์นะครับรูปยิ้มอันหนึ่งนะ <laughs> ขอสติ๊กเกอร์รูปยิ้มนะหรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้รูปแบบจะหลงจะหลวดอะไรก็ว่ากันได้นะครับจะได้พอทราบว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยฟังมาจนจบครบทุกมุมมองทุกปัจจัยแบบนี้นะฮะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับหรือจะมีคำถามความเห็นนะครับติชมให้ผมสามารถทำคลิปได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ยินดีเปิดใจรับฟังเป็นอย่างมากนะครับวันนี้สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ